สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter Laurier Soft and Safe ผงซักฟอกเป่า Silver Nano Expert
เอาละครับกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของ Fight for Her เธอสั่งลุยในรอบแจ็คพอต รอบนี้คือเกมจับคู่รู้ใจนะฮะมีป้ายทั้งหมดใน15 ป้าย
ค่ะ
ซึ่งด้านหลังจะมีภาพที่เป็นของคู่กันนะฮะ
ค่ะ
คุณต้องจับคู่ให้เหมือนกันจับถูก3คู่แจ็คพอตแตกทันทีเลยนะฮะโดยคนหนึ่งเลือกภาพหนึ่งอีกคนหนึ่งเลือกอีกภาพหนึ่งนะฮะเปิดให้เจอภาพที่เหมือนกันสะสมเงินรางวัลไปคู่แรก
ค่ะ
1,000 บาทนะคู่ที่2ตอบถูกอีก 5,000 บาท คู่ที่3ตอบ3คู่เหมือนกันหมดเลย 10,000 บาท อ่ะเดี๋ยวมาดูกันภาพข้างหลังเป็นอะไรครับมาเปิดดูกัน15หมายเลขที่อยู่ตรงนี้ นะฮะ ว่าจะมีรูปอะไรบ้างมา ตึง ตอนนี้ยังไม่ต้องจำนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะถูกการสลับสับเปลี่ยนใหม่อันแรกเป็น กิ่งทองใบหยกนี่เห็นไหมฮะ ผีเน่ากับลงผุ นะ ข้าวใหม่ปลามัน ยังปลามันอยู่ไหม
มันทุกวันมันทุกวัน
มันทุกวันค่ะ <laughs> ชอบตรงนี้ ชอบตรงนี้ และอีกหนึ่งภาพที่เปิดเจอไม่ได้เลยนั่นก็คือภาพนี้ครับ มีสองมือใช่ไหม แต่มีอีกมือมาเป็นมือที่สาม ถ้าเปิดมาเจอภาพนี้เกมจบทุกอย่างไม่ได้อะไรกลับไปเลย
ค่ะ
ปิดครับให้ดูแค่นี้ ก็คือจริงๆเกมนี้เรานะฮะจะมี เวลาให้พื้นฐานเนี่ย10 วินาทีในการ ดูภาพ ที่ผ่านมาคุณตอบถูกไป2ข้อ
ค่ะ
ให้ข้อละ5วินาทีนะฮะรวมกันเป็นทั้งหมด20วินาทีครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะจำเก่งจำแม่นกันแค่ไหนนะฮะพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
20 วินาที จับเวลาครับ ดูไว้นะฮะว่าอยู่ตรงไหนบ้าง จบแล้ว20 วินาที เร็วมากผมก็พยายามจะเล่นไปด้วยนะ แต่ไม่รู้จะจำได้เหมือนกันหรือเปล่า คู่แรกหมายเลขที่เลือกคือเลือกหมายเลข
11ค่ะ
11ครับ มาดูกันว่าเป็นอะไร ช้อนกับส้อม คุณขุน
2ครับ
หมายเลข2ยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยันคำตอบครับ
ยืนยันคำตอบ
ครับ
เดี๋ยวมาดูกัน
ครับ
ว่าหมายเลข2จะใช่ช้อนกับส้อมหรือเปล่า ดูครับ ถูกไหมครับถูกครับผม โอ้โห เก็บตุงกระเป๋าไว้ก่อน 1,000 บาท
ครับ
เดี๋ยวมาดูข้อนี้ ได้ 5,000 นะ ได้ 5,000 นะ คุณขุน
ครับ
เริ่มก่อนหมายเลข
1ครับ
1เปิดมาครับ ลิ้นกับฟัน เลือกหมายเลขอะไรครับ
เลือกหมายเลข5ค่ะ
หมายเลข5ยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยันค่ะ
ยืนยันคำตอบครับหมายเลข5มาดูกันนะครับ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ครับผม ตอนนี้ 5,000 บาทแล้วนะครับเหลืออีกแค่1คู่จะได้ 10,000 บาทไปนะฮะ เอาละครับมาที่คู่สุดท้ายจะ แจ็คพอตแตกไปหรือเปล่านะครับผม คุณแจนจะเลือกหมายเลขอะไร
หมายเลข7ค่ะ
หมายเลข7มาดูกันว่าหมายเลข7คืออะไรครับ ปาท่องโก
จำไม่ได้
ปาท่องโก คุณขุน ปาท่องโกอีก1แผ่นป้ายหมายเลขอะไรครับ
ครับ 12ไม่ใช่15ครับ
15ยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยันครับ
ยืนยันคำตอบ มาดูนะฮะว่าแจ็คพอตจะแตกหรือเปล่านะฮะกับคู่นี้ครับ ใช่ไหม ใช่ไหม
2 ครับผม
ใช่ไหม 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 ใช่ไหม
ใช่ถูก
แจ็คพอตแตกแจ็คพอตแตก ได้เลยครับ
ตอนแรกผมจะตอบ12อยู่แล้ว ใช่
ว้าว แจ็คพอตแตกแล้วนะฮะ 10,000 บาท โอ้โห เก่งมากเลยคุณแจนคุณขุนนะครับกับข้อนี้แจ็คพอตแตกไปของรางวัลที่ได้ไปนะก็มีเตาอบไฟฟ้านะครับและก็มีคอร์สหลักสูตรพัฒนา
ครับ
K-POP Dance จากครูล็อต
ครับ
จาก Monkey Town มูลค่า 20,000 บาทและแจ็คพอตอีก 10,000 บาท วันนี้เป็นยังไงบ้างครับมารายการของเราครับ
ตื่นเต้นค่ะ สนุกค่ะ
สนุกครับใช่ครับ
สนุกเนาะวันนี้อิ่มกันหมดนะ
ค่ะ
คุณแจนก็ได้เตาอบไฟฟ้าไป
ครับ
ค่ะ
ลูกได้คอร์สเต้นไป
ครับ
พ่อได้10,000
ของพ่อหรือของใคร
ของใครของใคร ของเธอคือของฉันของฉันคือของฉัน วันนี้ขอบคุณคุณแจนคุณขุนมากๆครับขอบคุณมากครับ เอาละครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
ขอขอบคุณเครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter All New Isuzu X Series ผงซักฟอกเป่า Silver Nano Expert